จะลงทุนหุ้นปันผลหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้คือ Dividend Journal หรือว่าตารางจดปันผลครับผม สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผม EP นี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ชอบปันผลโดยเฉพาะ เพราะว่าท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวมีไฟล์คำนวณปันผลแจกด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากได้ความสะดวกก็เดี๋ยวว่ากันช่วงท้ายคลิปนะครับ เริ่มจากประเด็นนี้ครับผม แค่ตารางปันผลเนี่ยเราจำเป็นต้องจดด้วยแหละครับผม แน่นอนว่าจำเป็นต้องจดนะครับ สาเหตุเนี่ยเป็นเพราะสิ่งนี้เลยครับผม หลายคนเนี่ยเริ่มจากทุนน้อย คนเริ่มจากทุนเยอะก็แล้วไป แต่ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยเริ่มจากทุนน้อยนะครับ โดยผมอ่ะก็เริ่มจากทุนน้อยเหมือนกันนะครับผม สิ่งที่เกิดขึ้นครับ มันเป็นเหตุการณ์นี้นะครับ ผมผ่านมาก่อน ผมก็เลยรู้ว่าเวลาเราทุนน้อยเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมี2เคสตามนี้เลยครับผม เคสที่1ครับผม คนที่มองเป้าหมายใกล้ๆ ก็คือมองเอาเดือนนี้ มองเป็นปีนี้ กับคนที่มองไปที่เป้าใหญ่ไปเลย ตัวอย่างเช่น อยากได้ปันผล 20,000 ต่อเดือน คนที่มองใกล้เนี่ยจะค่อยๆเก็บไป ส่วนคนที่มองไกลๆมองไปที่เป้าหมายเนี่ย สิ่งที่จะเกิดคือ พอรู้ว่าปันผล 20,000 ต่อเดือนเนี่ยมันใช้ทุนหลักล้าน สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคนเหล่านี้จะท้อแท้และล้มเลิกไปเอง ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของปันผลนะครับ เรื่องในการสร้างชีวิต ถ้าเกิดว่าคนเนี่ยไปมองที่เป้าหมาย อย่างเช่นเก็บเงิน1ล้านไปมองที่ล้านเลยแบบเนี้ยยังไงก็ท้อก่อนนะครับ มันต้องเริ่มจากการมองที่หมื่นมองที่แสนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่อยากให้คุณผู้ชมทำคือการซอยเป้าหมายออกมาก่อน ไม่ว่าคุณผู้ชมจะอยากได้ปันผล 20,000 ต่อเดือน 30,000 ต่อเดือนอะไรว่าไปนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องซอยเป้าหมายออกมาก่อน เช่น ปีนี้เอา 5,000 ก่อนไหม ปีหน้าเอา 7,000 ปีถัดไปเอา 10,000 แบบนี้นะครับ ถ้าจะเอาปันผลนะครับ เรียกว่าผม ให้ไอเดียไว้นะครับว่าให้เน้นไปที่ปันผลไปเลย ก็คือให้แยกหุ้นโกรทไปอีกพอร์ตนึง แล้วพอร์ตเนี้ยเอาเฉพาะหุ้นปันผล หรือว่าใครต้องการหุ้นปันผลก็คือเอาเงินทั้งหมดเนี่ยมาใส่หุ้นปันผล กรณีที่จะแยกก็คือแยกพอร์ตแยกประเภทไปเลยนะครับ อันเนี้ยเราจะว่ากันด้วยปันผลนะครับผม วิธีการพี่ๆก็คือเราต้องคำนวณว่าเราต้องซื้อหุ้นกี่ตัว เพื่อให้ได้ปันผล x บาท ตัวอย่างเช่น เราต้องซื้อหุ้น 1,000 ตัว เพื่อให้ได้ปันผล 1,000 บาท สิ่งนี้ เป็นสิ่งที่เราต้องคำนวณนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมพาไปดูไฟล์นะครับว่าไฟล์เนี่ยมันคำนวณอย่างไรนะครับ นี่เป็นไฟล์ตัวอย่างนะครับ ที่จะแจกคุณผู้ชมนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของ Goal เนี่ยมันคือเป้าหมายที่เราต้องวางไว้นะครับ อาจจะตั้งเป้าน้อยๆก่อน ปลายทางเนี่ยเราอาจจะแบบปันผลต่อปีนะครับ เท่านี้เท่านี้ หรือว่าปันผล 2-3 แสนว่าไปนะครับ อันนี้เป็นการตั้งเป้าหมาย แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราต้องซอยให้มันย่อยๆออกมานะครับผม แล้วก็อีกแท็บนึงเนี่ยจะเป็นแท็บรายรับจากปันผลของปี 2024 อะไรแบบนี้ครับผม พี่ๆก็สร้างตารางใหม่มาเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆบันทึกไปนะครับ การทำแบบนี้มันจะทำให้พี่ๆมีขวัญและกำลังใจเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับผมว่าตารางเนี่ยใช้งานยังไงครับผม ตรงนี้ผมจะมีที่เป็นสีฟ้าๆ ตรงที่เป็นสีฟ้าๆเนี่ยคือตรงที่พี่ๆต้องกรอกนะครับ ตัวอย่างเช่นผมอยากได้ปันผลสัก 6,000 ต่อปีแบบนี้ผมก็มากรอก 6,000 ไอ้ไฟล์ตัวเนี้ยมันจะคำนวณให้นะครับโดยที่นะครับตัวนี้พี่ๆสามารถแก้ได้นะครับตรงนี้เนี่ยผมเอาปันผลเนี่ย 5% ต่อปีก็คือ1ตัวเนี่ยปันผล 5% หรือว่าปันผลรวมทั้งพอร์ต 5% นะครับอันเนี้ยจะเป็นปันผลรวมพี่ๆปันผลรวม 5% ต่อปีหมายถึงว่าทั้งพอร์ตรวมกัน 5% ต่อปีนะครับถ้าผมกรอก 6,000 เนี่ยไฟล์จะคำนวณให้นะครับผมเนี่ยสมมติว่าผมกรอกเป็น 8,000 แบบนี้ ไฟล์จะเปลี่ยนให้ว่าต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่นะครับมันเป็นแค่ประมาณการเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้ครับผมสำหรับในส่วนของที่ต้องกรอกนะโดยที่ผมจะเรียงเป็นเลเวลนะครับพี่ๆอยากให้พี่ๆซอยเป้าหมายอย่างที่ผมบอกไปนะครับเป้าไกลของเราเนี่ยคือ 200,000 ต่อปีนะครับประมาณนั้นทีเนี้ยเงินต้นมันจะเปลี่ยนให้นะครับดังนั้นเนี่ยพี่ๆสามารถแบบปีนี้ขอ 5,000 ก่อนแล้วกันอะไรประมาณนี้ปีนี้ขอสัก4,000 ก่อนแล้วกันเอื้อมถึง 4,000 เอา 4,000 ก่อนนะครับทีนี้พอเป็น 4,000 แบบนี้ใช่ไหมทุกคน8 5 40เนี่ยตัวเนี้ยมันจะเหลือตัวละ800เหลือตัวละ800เหลือตัวละ800สีฟ้าๆคือเราต้องกรอกนะตัวละ800สมมติว่าผมจะซื้อ5ตัวแล้วก็มากรอกตัวนี้ มันจะได้ตัวละ800ก็คือแบบ 4,000 นะเอามาหาร5ตัวก็ได้ตัวละ800ทีนี้ครับผมสิ่งที่พี่ๆต้องหามาก็คือหุ้น5ตัวแบบนี้หรือว่า4 3ตัวก็แล้วแต่นะครับพี่ๆ หามา 5-6 ตัวก็ได้ นะครับแล้วก็จดมันว่าปกติเนี่ยปันผลเฉลี่ยของมันเนี่ยประมาณนะครับประมาณเอานะครับเพราะว่าปันผลมันจะไม่เท่าตามผลประกอบการนะพี่ๆผลประกอบการขึ้นมันก็จะปันเยอะผลประกอบการลงมันก็จะปันน้อยนะครับประมาณนี้นะครับเราต้องคำนวณคร่าวๆไว้ก่อนว่ามันปันผลเฉลี่ยเนี่ยสักประมาณกี่บาทต่อปีแล้วก็จดราคามาด้วยนะครับว่าเราต้องซื้อที่ราคาเท่าไหร่แล้วก็ราคามันเป็นไงต่อให้มันขึ้นมันลงแบบนี้เราก็ต้องหาจังหวะซื้อเอานะครับว่าปีนี้เราต้องซื้อประมาณเท่าไหร่นะครับทีเนี้ยพอพี่ๆกรอกตรงนี้เสร็จนะพอพี่ๆกรอกแล้วว่าอยากได้800บาทต่อตัวเนี่ยก็คือ5ตัวเนี่ยเป็น 4,000 พอดีตามเป้าเรานะครับทีเนี้ยเมื่ออยากได้800บาทพี่ๆกรอก800บาทไปนะครับเมื่อพี่ๆกรอกตรงนี้เข้าไปเนี่ยพี่ๆกรอกปันผลเข้าไปผมเปลี่ยนตรงนี้เป็นสีฟ้าเลยก็ได้ตรงนี้คืออันที่ต้องกรอกปันผลเข้าไปกรอกราคาเข้าไปจำนวนหุ้นที่ต้องซื้อเนี่ยไฟล์จะคำนวณให้เห็นไหมมันมีสูตรอยู่เนี่ย double click ดูมันจะมีสูตรอยู่ครับพี่ๆนะแล้วก็เป็นเงินเท่าไหร่เป็นเงินเท่าไหร่ครับผมไฟล์จะคำนวณให้เหมือนกันนะครับเป็นยอดรวมเท่าไหร่ไฟล์ก็จะคำนวณให้ดังนั้นนะผมพี่ๆมากรอกแค่สีน้ำเงินก็พอว่าต้องการอยากได้เท่าไหร่ โดยรวมมาต่อปีอยากได้เท่าไหร่แล้วก็ต่อตัวอยากได้เท่าไหร่ก็มากรอกแล้วก็ราคาที่จะซื้อนะครับปันผลกี่บาทต่อปีนะครับพี่ๆก็ต้องเอามากรอกมันเป็นการคำนวณคร่าวๆว่าเราต้องซื้อกี่หุ้นนะครับทีนี้พอเราคำนวณเสร็จแบบนี้ใช่ไหมครับผมสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือถ้าเราทำแบบนี้ทุกปีนะครับ มันจะเป็นการย้ำเตือนว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ เพราะในบางทีครับผมพี่ๆไปศึกษาอย่างอื่นแล้วพี่ๆมีความรู้มากขึ้นเรื่อยๆ มันจะทำให้เป้าหมายของพี่ๆอ่ะไขว้เขวไปหาหุ้น growth stock บ้าง หุ้น run trend บ้าง หุ้น turnaround บ้าง หุ้นต่างๆนานาบ้าง มันทำให้เป้าหมายของพี่ๆอ่ะผิดเพี้ยน ทั้งๆที่ตัวเองอ่ะเป้าแรกเนี่ยอยากได้ passive income นะครับ อยากได้ passive income เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยอยากได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้พอพี่ๆมีความรู้เนี่ย ถ้าไม่จดไว้เป้าหมายมันจะไขว้เขวและสุดท้ายพี่ๆจะสเปะสปะแล้วไปไม่ถึงสักที่หรือว่าไปไม่ถึงสักทางอ่ะ เคยเจอเหตุการณ์นี้ไหมครับ ทีนี้ครับผมประเด็นถัดมาเนี่ย ที่เราจดไว้แบบนี้เราต้องการรู้ว่าเราอ่ะต้องใส่เงินไปเท่าไหร่ โดยที่ในบางครั้งเนี่ยด้วยความที่ว่าบางตัวราคามันไม่กี่บาทมันเท่านั้นเท่านี้แบบเนี้ยพี่ๆสามารถเก็บเงินเหรียญมาแบบเหรียญ5เหรียญ10เหรียญบาทที่เราไม่ค่อยได้ใช้อ่ะหุ้นบางตัวมัน5บาท10บาท พี่ๆก็สะสมได้100 200เนี่ยก็เอาเงินไปฝากเข้าธนาคารแล้วก็เอาเงินนั้นเติมเข้าพอร์ตแล้วไปซื้อพี่ๆลองดูครับผมปีนึงอ่ะได้หลายตังค์ครับบางทีแบบ 4-5 พันเลยนะตังเหรียญอ่ะบางทีก็ 2-3 พันอ่ะอย่างน้อยเนี่ยมันจะได้หุ้นแล้วก็ได้ปันผลมาให้พี่ๆมองแบบนี้ค่อยๆเก็บแบบทีละนิดทีนี้ผมจะพูดในเชิงนักลงทุนเชิงประสบการณ์เชิงหน้างานไม่ใช่เชิงทฤษฎีนะครับสิ่งที่นักทฤษฎีเนี่ยส่วนใหญ่คิดหรือว่าคนทั่วไปที่ไม่เคยทำมาก่อนคิดเนี่ยสิ่งที่พวกเขาคิดเนี่ยพวกเขาคิดว่าการจะได้ปันผล 200,000 เนี่ยต้องใช้ทุนประมาณ4ล้านแล้วเมื่อไหร่ฉันจะมีทุน4ล้านนะครับแต่พอสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยเวลาพี่ๆเอาเงินไปลงทุนจริงๆครับสำหรับหุ้นปันผลบางตัว นะครับสำหรับหุ้นปันผลบางตัวเนี่ยราคาของมันเนี่ยจะมีการขึ้นการลงการขึ้นการลงตัวอย่างเช่นสำหรับบางตัวพี่ๆซื้อไปแล้วใช่ไหมมันปันผล 5% ต่อปีแบบนี้สมมติว่าพี่ๆซื้อไปแล้ว100,000ใช่ไหมพี่ๆซื้อ100,000นะมันปันผล 5% ต่อปีใช่ไหมทุกคนมันก็จะเท่ากับ 5,000 ใช่ไหมทีเนี้ยมันจะมีบางช่วงเวลาที่ตลาดหุ้นพีคๆและหุ้นปันผลที่เราถือเนี่ย มันขึ้นไปแล้วส่วนต่างของราคามากกว่า 10 ถึง 15 เท่าขึ้นไปให้ขายหมายความว่าอะไรปกติเราถือหุ้น 100,000 บาท 5% ต่อปีเนี่ยมันจะได้ปีละ 5,000 ใช่ไหมแต่อยู่ดีๆอ่ะ ราคามันขึ้นไปบวก 50% จากเงินพี่ๆอ่ะจาก100,000มันอ่ะเป็น 150,000มันก็ปันผล 5% เนี่ยแต่ว่ามูลค่าของตัวมันเองน่ะจาก100,000เป็น 150,000แบบเนี้ยนั่นหมายความว่าส่วนต่างที่มันเกินมามันคือ 50,000 คิดทันไหมครับ ไอตัว 50,000 เนี่ยให้พี่ๆขายออกมาเลยทำไมถึงต้องขายใช่ไหมเพราะว่า 50,000 บาทเนี่ยมันเท่ากับปันผล10 ปีไงพี่ๆหมายความว่าพี่ๆถือแค่ 2-3 ปีบางทีอ่ะหุ้นมันขึ้น 50% พี่ๆต้องขายตัวมันออกมาก่อนเพื่อที่เอาตัวมันเนี่ยกลับมาเป็นเงินต้นพอกลับมาเป็นเงินต้นปุ๊บหาจังหวะในการซื้อใหม่ณช่วงเวลาที่มันถูกๆไอ้เงินส่วนต่างที่ได้มาเยอะเนี่ยหาช่วงเวลาที่มันถูกๆแล้วเอาไปสอดเข้าไปเพิ่ม แบบเนี้ยมันจะเป็นกำไรทบต้นกำไรทบต้นกำไรทบต้นเพราะว่าบางคนเนี่ยไปคิดแค่ว่ามันปันผลแค่ 3% ต่อปี VI เขาไม่ขายหุ้นหรอนะครับผมยกตัวอย่างเป็น2เคสแล้วกันครับพี่ๆถ้าพี่ๆเงินต้น20ล้านขึ้นนะครับ10ล้านขึ้นไม่ต้องขายก็ได้ก็คือเอาแค่ปันผลเอาแค่ปันผลแต่สำหรับคนที่ทุนน้อยอ่ะก็ด้วยความที่ว่าเราทุนน้อยเนี่ยบางครั้งหุ้นขึ้นเท่ากับปันผล10ปีเท่ากับปันผล15ปีเราจะเป็นต้องแบ่งขายออกเพื่อที่จะเอาเงินนั้นเนี่ยให้มันเติบโตแบบเนี้ยมันจะเติบโตเร็วขึ้นสิ่งที่พี่ๆมองไม่เห็นจากคลิปที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยคือส่วนต่างราคาถ้าส่วนต่างราคาขึ้นมากกว่า10ถึง15ปีให้ขายทิ้งแล้วเอาเงินที่ได้กลับมาเนี่ยไปซื้อปันผลตัวอื่นก็ได้ที่มันลงถูกมากๆหรือว่าจะเอาเป็นตัวเดิมแต่ว่ารอจังหวะให้มันถูกมากๆก่อนแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะทบต้นทบดอกทบต้นทบดอกแบบนี้ไปเรื่อยๆคุณผู้ชมต้องไปลองด้วยตัวเองครับผมถึงจะเห็นว่าในทฤษฎีหรือว่าในความเป็นจริงอ่ะบางทีอ่ะมันเร็วกว่าที่เราคำนวณมากๆนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนนะครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากได้นะครับไฟล์นี้ครับผมสำหรับใครที่อยากได้ไฟล์นี้นะครับก็ผมจะขึ้นภาพ LINE แอดให้นะครับผมก็สามารถแอดมาได้ที่ LINE นี้เลยนะครับก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกท่านนะครับที่ค่อยๆทยอยเก็บปันผลเก็บปันผลเก็บปันผลแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับนอกจากปันผลเนี่ยคุณผู้ชมต้องรู้ว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยมันดีจริงไหมมันเป็นยังไงบ้างมันทำอะไรได้บ้างมันปันผลมากมันปันผลน้อยเป็นธุรกิจที่อิ่มตัวที่มาของเงินเป็นยังไงนั่นคือสิ่งที่สำคัญกว่าปันผลนะครับดังนั้นเนี่ยเลือกหุ้นดีๆนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนครับผม สำหรับพี่ๆท่านไหนครับผมที่ลองด้วยตัวเองแล้วไม่ work นะครับผมมีคอร์สเรียนไว้ support ด้วยนะครับเป็น one year coaching ในปี 2024 สไตล์การลงทุนเนี่ยจะเป็นสไตล์ของ Hybrid Investor นะครับโดยที่ผมจะสอนทั้ง part Technical นะครับก็คือในส่วนของกราฟและพื้นฐานในส่วนของการดูว่าพื้นฐานดีหรือไม่ดีนะครับผมแล้วก็มีสอนประเมินมูลค่าหุ้นด้วยว่าตรงไหนถูกตรงไหนแพงโซนไหนถูกโซนไหนแพงนะครับแล้วก็จะมี part พิเศษที่จะเป็นเนื้อหาที่ผมยังไม่เคยสอนมาก่อนนะครับเพิ่งจะสอนปีนี้เป็นปีแรกก็คือกลยุทธ์ของรายใหญ่นะครับก็จะมีในส่วนของการคำนวณเรื่องตัวเลขเรื่องสถิตินิดนึงนะครับที่เรียกว่าจะใช้ประโยชน์ได้นะครับแล้วก็ใน part advance เนี่ยก็จะเป็นพวกวิธีการปั่นหุ้นของรายใหญ่ครับผม bid offer อะไรแบบนี้ครับผมผมจะสอนทั้งหมดเลยครับผมตั้งแต่ต้นจนจบเรียกว่าตั้งแต่ basic ยัน advance ศาสตร์ของรายใหญ่ เรียกว่า มีคนส่วนน้อยที่รู้ แต่ว่าเซียนหุ้นเขารู้นะ แต่ว่าเขาไม่พูดนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะสอนไปด้วยเลยนะครับ ก็เป็นศาสตร์ของรายใหญ่นะครับ แล้วก็สิ่งที่จะเป็นบริการเพิ่มเติมนะครับ ก็คือสิ่งนี้ครับผมมี indicator แจกให้ใช้ด้วยครับผมชื่อว่าคองนะครับ มันจะมีสัญญาณ buy ขึ้นแบบนี้เลยครับผม โดยที่ ตัวคองเนี่ยจะบอกว่าหุ้นตัวไหนเทรดได้หรือว่าเทรดไม่ได้ครับผม การที่เรารู้ว่าตัวไหนเทรดได้เทรดไม่ได้ มันจะทำให้เราซื้อและพอร์ตเขียวนั่นเองนะครับผม รีวิวจากนักเรียนที่เคยใช้สไตล์เดียวกันนะครับ ก็ตามนี้เลยครับผม หลายๆท่านเนี่ยก็ไม่ได้กำไรเยอะเลยพี่ๆสักประมาณแบบ 16-17% ต่อปีนะครับ แต่ว่าพี่ท่านฝั่งซ้ายเนี่ยก็เรียนมากับผมเนี่ย 2-3 ปีที่ผ่านมาก็จบกำไรนะครับทุกปี แต่ว่าปีมากปีน้อยนั่นเองนะครับ แล้วก็ปีก่อนๆเนี่ยก็มีคนกำไรเหมือนกันนะครับ ก็พี่เขาบอกว่าคุ้มค่าเรียนอยู่สอนละเอียดดีชอบเพราะว่าผมเนี่ยจะพูดสไตล์เป็นแบบเดิมซ้ำๆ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 อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นรีวิวเพียงบางส่วนจากนักเรียนนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ไลน์นี้ครับผมสำหรับใครที่อยากได้ไฟล์ก็ไลน์นี้เหมือนกันครับผมสำหรับใครที่สนใจลงคอร์สเรียนครับผมก็พิมพ์ CF 11900นะครับหรือว่าแคปหน้าจอนี้แล้วส่งเข้าไปที่ไลน์ก็ได้นะครับ ของแถมเนี่ยนอกจากมี indicator ก็จะแถมกลุ่มคัดหุ้น 1 ปีด้วยนะครับผมกลุ่มคัดหุ้นเนี่ยก็จะมี plan การเทรด 2024 ให้มี trade setup แยกให้แล้วก็ มี list หุ้นอัปเดตทั้งปีก็คือ list หุ้นเนี่ยจะเป็นชุดเดียวกันกับที่ผมเทรดเลยนะครับวนไปวนมาอยู่นี่แล้วก็อัปเดตหุ้นตามธีมของตลาดให้ด้วย ซึ่งปี 2024 เนี่ยจะเทรดให้ช้าลงนะครับแล้วก็เทรดบนหุ้นพื้นฐานดีเป็นหลัก นั่นหมายความว่าหุ้นทุกตัวที่เอามาส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นที่ดีนะครับสำหรับใครที่สนใจก็มาได้ครับผม